สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถดัมเปอร์นะครับผมหรือว่ารถบรรทุกตีนตะขาบนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นรถดัมเปอร์ของยี่ห้อ HITACHI นะเป็นรุ่น ซี จี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี นะฮะขีด ดี ศูนย์ นั่นเองนะครับอ่าชื่อยาวนิดหนึ่งนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะเป็นรถดัมเปอร์ที่สามารถบรรทุกนะฮะน้ำหนักเนี่ยได้ถึง สิบเอ็ด ตันนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นรถดัมเปอร์ขนาดใหญ่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยทุกได้ถึง สิบเอ็ด ตันนะแล้วก็ในส่วนของน้ำหนักของตัวของเขาเนี่ยจะตัวนี้นะครับน้ำหนักตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ตันครึ่งนะฮะแล้วก็น้ำหนักที่ทุกได้คือ สิบเอ็ด ตันนะครับบอกได้เลยว่าใหญ่มากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็แน่นอนตัวนี้เนี่ยตามรูปของเราเลยนะฮะเขามาพร้อมกับหัวเก๋งแบบนี้เลยนะครับก็คือถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่เอาไปใช้งานนะฮะแล้วต้องการใช้งานแบบทั้งวันนะฮะแบบว่าตากดงตากแดดใช้งานกลางแจ้งทั้งวันเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเพราะว่าเขามีหัวเก๋งมาให้พร้อมแล้วนะฮะเอาไปเนี่ยติดแอร์สามารถลุยใช้งานกันได้ทั้งวันเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็แน่นอนตัวนี้ก็จะเป็นตีตะขาบแบบนี้นะแล้วก็สภาพนะฮะตัวแท็กยางของเขาเนี่ยยังเหลือเยอะมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะสภาพแท็กยางถือว่าดีมากนะแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าแท็กยางสวยนะอันนี้ก็ทำการ test ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะพวกนี้เนี่ยระบบครบนะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยตัวนี้ก็คือยกขึ้นลงได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับอ่าแต่นี่ผมเอาค้ำไว้นะตัวนี้นะครับนี่นะฮะมีตัวค้ำการ safety ไว้ให้เรียบร้อยนะนี่นะฮะกระบะยกขึ้นลงได้นะตัวนี้นะครับก็คือยก dump เนี่ยเหมือนกับพวกรถ dump ปกติของเราเลยนะครับตักขึ้นแล้วก็ยก dump เททิ้งได้เลยนะฮะหรือว่าถ้าเกิดท่านใดที่มีงานนะฮะอย่างอื่นที่ต้องการแบบดัดแปลงตัวกระบะพวกนี้เนี่ยก็สามารถดัดแปลงได้เลยนะครับการดัดแปลงของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับรถหกล้อสิบล้อบ้านเราเลยนะครับจะต่อคอกหรือว่าจะเสริมเหล็กหนาอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับพวกนี้นะครับเป็นรถแบบบรรทุกอเนกประสงค์นะสามารถดัดแปลงได้ตามใจคนใช้ได้เลยนะครับนี่นะฮะ อ่าแท็กยนต์แท็กยางสวยด้านข้างของเขาก็จะตีตา ซี จี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี แบบนี้นะครับนี่นะสวยนะคันนี้นะครับ นี่ นะฮะ HITACHI ตีตาแบบนี้เลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดฝาเครื่องของเจ้าคันนี้แล้วก็ไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป เป็นนะครับก็เดินขึ้นมาด้านบนนะก่อนจะดูเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพนะฮะด้านบนหลังคาสภาพฝาผนังนะครับของเจ้าตัว ซี จี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี คันนี้นะเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวปั๊มไฮดรอลิกของเขานะเนี่ยนะครับในส่วนของสภาพปั๊มของเขานะฮะทั้งตอนเลยเนี่ยนะฮะก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าแห้งดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่ นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะนี่นะครับเปิดตรงนี้เลยนะครับชึบ อ่ะในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ฮีโน่นะครับรหัส เค สิบสาม ดี เอฟ นะครับอ่า เค สิบสาม เอ่อ เค สิบสาม ดี ขีด เอฟ นะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานนะของเจ้าตัว ซี จี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี คันนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ฮีโน่เนี่ยนะครับลูกค้าครับพวกกองนะฮะพวกอะไรของเขาเนี่ยก็จะสามารถซื้อเทียบตามนั้นอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเจ้าตัวฮีโน่คันนี้นะครับแล้วก็พวกค่ากองนะฮะอารมณ์อะไรการหาช่าง service เนี่ยก็จะหาได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญนะฮะราคาย่อมเยาด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้ใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็ทำงานแน่นๆแล้วก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าไปนะฮะในส่วนของที่นั่งบนขับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test นะฮะในส่วนของพวกระบบนะฮะการยกกระบะขึ้นลงแล้วก็ตัวลงตัวเดินของเขาเบื้องต้นกันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะอันนี้จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัว ซี จี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี คันนี้นะครับนี่หน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะฮะอ่า control ของตัวกระบะเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายของคนขับนะครับก็คือตัวนี้นะนี่นะฮะผลักหน้าแล้วก็ผลักหลังแบบนี้นะครับนี่นะฮะถ้าผลักหลังนะครับก็จะเป็นการที่กระบะเนี่ยเขาเอาลงนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดผลักออกไปนะครับก็จะเป็นการเอากระบะขึ้นแบบนี้นะครับนี่ ครับ อ่า ก็คือในส่วนของ control ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ด้านขวาตัวนี้นะครับจะเป็นคันเร่งของเขานะครับนี่นะฮะ อ่าคันเร่งนะถ้าเกิดผ่อนก็ดันออกข้างหน้านะครับถ้าเกิดเร่งก็ดันข้างหลังนะครับแบบนี้นะนี่นะครับ อ่าในส่วนของเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องเนี่ยก็ถือว่าแน่นดีมากๆนะครับแล้วก็ด้านหน้านะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเดินนะครับการใช้งานของตัวเดินของเขานะครับก็จะเหมือนกับแมคโครทั่วไปนะอารมณ์คล้ายแมคโครนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวเดินด้านซ้ายนะครับตัวนี้เป็นตัวเดินด้านขวานะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือนะครับกดปลด นะฮะแล้วก็ผลักหน้าผลักหลังได้เลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของตัวเดินเนี่ยบิดซ้ายนะครับบิดขวาก็สู้แรงได้ดีปกติเลยนะตัวนี้นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็คือเป็นรอบเบาอยู่นะลูกค้าครับนี่นะฮะ ตัวเดินตัวเดินก็ทำงานได้ปกตินะครับเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับบิดซ้ายบิดขวาได้ปกตินะอ่า นี่นะในส่วนของตัวเดินก็ยังถือว่าสู้แรงได้ดีปกตินะครับตัวนี้นะครับนี่ นะฮะแล้วพอเราจะหยุดนะครับแล้วก็ดันตรงมาตรงกลางนะครับแล้วก็ใส่เบรกมือนะครับจึ๊บแค่นี้นะครับอ่าใช้งานไม่ยากนะครับระบบ control เนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆเลยก็จะมีแค่ตัวเดินนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวกระบะของเจ้าคันนี้นะนี่นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพนะครับภายในนะของเจ้าตัว Hitachi ซี จี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี คันนี้นะครับนี่นะฮะ ก็ถือว่ามาสวยนะ แล้วก็ใหญ่จุใจดีมากๆนะครับ ระบบการใช้งานของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบทุกระบบนะตัวนี้นะครับ ก็ได้กับท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรคือตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอันก็จะมีรูปของเขานะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับ แบบกว้างๆให้ลูกค้าได้เห็นภาพกันชัดของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกับทางไลน์อีกทีด้วยนะ เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็มาถือว่าออปชันเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะได้หัวเก๋งนะครับเป็นรถปีใหม่นะได้หัวเก๋งไปพร้อมแบบนี้เลยนะครับเอาไปเนี่ยถ้าเกิดใช้งานทั้งวันนะสบายๆชิวๆเลยนะครับอ่าก็ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะกับเจ้าตัว HITACHI ซี จี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี นะครับขีด ดี ศูนย์ คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ